เฮ้ยมาให้ให้ให้
เฮ้ยพี่น้องมาเร็วมาเร็วมาเร็ววันนี้เราทำความดีพี่ยังไงความดีที่เราจะทำในวันนี้
เละหมดแล้ว
พ่อเหี้ย
ให้พ่อยืมไง
เอาเหรอ
แต่ถ้าอย่างนี้ต้องขายแล้ว
หน้านี่ยิ้มบานแฉ่งมาเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel
กลับมาแล้วครับกับการทำดีเพื่อพ่อเอ้ยเฮ้ยมาให้ให้ให้
เฮ้ยพี่น้องมาเร็วมาเร็วมาเร็ววันนี้เราทำความดีพี่ยังไงความดีที่เราจะทำในวันนี้
เละหมดแล้ว
พ่อเหี้ย
พี่น้อง
ไหน
รถพ่อ
พี่ทำอะไรเนี่ย
จะเอาของไปขายให้พ่อ
โอ้ยจัดรถพ่อ
แล้วดู
ปล่อยรถพ่อเองเลยได้ไงอ่ะ
เอาขึ้นเร็วเอาขึ้นเร็ว ขึ้นเร็ว
โอ้โห ตาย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 นู่นนู่นอะไรอะไรหลุด
โอ้ย อะไรหลุดเลยเนี่ย
เฮ้ย ไม่ติดแล้วอ่ะ
ก็เขาขี่เป็นคันเป็นคันๆไง
เราทำไงอ่ะ
นี่ไงกลับมาแล้วกับการทำดีเพื่อพ่อในครั้งนี้
ฮะ
ผมพ่อจริงๆเป็นของพี่ชาติด้วยแหละแล้วพี่ชาติเขาก็ปล่อยให้พ่อมาสานต่อแล้วพ่อเขาก็ใช้จนมันไม่ติดอีกแล้ว
โอ้ ซ่อม นะ
นี่อะไรเนี่ย
เบรกไงเบรก
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ดูเป็นไง
เฮ้ย
เบรกเบรก
พ่อเขาดีนัก ดี ไอ วาย อยู่แล้วนี่คือเบรก
ไม่มีใครเกินพ่ออะ ดี ไอ วาย เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยบอกเลยว่าพ่อในเบอร์ต้นๆไม่มีใครในประเทศไทยนี้ ดี ไอ วาย เก่งเท่าตายังอย่างเงี้ยดูดิเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
ขาเบรกไปไง
แล้วตัวจะทำความดีอะไรเพื่อพ่ออย่าบอกนะจะไปซื้อคันใหม่หรือว่าซ่อมให้พ่อ
วันนี้เหรอ เหี้ยเอาตังค์เหี้ยที่ไหน
เหลืออีกไม่เท่าไหร่เองเนี่ยจะหมดตัวแล้วกูจะใช้แต่เหรียญแล้ว
แลกไม่ได้ เราจะเอาคันนี้ไปใส่ไฟฟ้า เป็นมอเตอร์ไซค์ อี วี ต้องบอกอะไรก่อนรู้ไหมรถแบบนี้มันไม่ผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมแล้วก็ยูโรห้าแล้วนี่เราจะทำคันนี้ให้ร่วมสมัยให้ผ่านมาตรฐานมอกกสนกพอ
แบบนี้นี่ยัง เฮ้ย
สปช
สปช
สรน
เออ
กลอ
เออถูกต้อง
พวกมึงเอาอะไรมามาพูดกันเนี่ยวันเนี้ยกูเหนื่อยนะ
ใช้ต่อไป
เราจะผ่านทุกกฎทุกเกณฑ์เลย
ทุกเกเลย
เออไม่ติดแล้ว
ก็คืออะไรตัวจะทำเป็นไฟฟ้าเลย
ถูก
ไม่มีควันเขม่าดำๆไม่ต้องใช้น้ำมัน
ไม่มี ไม่ต้องใช้
พ่อประหยัด
ประหยัดเราเอาไปลื้อเลยว่ะถอดเครื่องลงทิ้งมันไปใส่เพลาท้ายเป็นฮับมอเตอร์ อี วี ดูที่ว่าจะขี่ได้ไหมวันนี้
เออ
พ่อถอดทิ้งทุกอย่างถอดทิ้งให้หมด
เอาเป็นว่านะคะคลิปนี้เนี่ยเป็นไอเดียให้กับหลายๆคนที่มีซากรถเก่าๆอยู่ที่บ้านแต่เป็นซากแบบไอเฟืองโซ่แบบนี้นะ
เออ อ่า อืม
เพื่อใครมีแล้วทำได้แล้วจะเอาไปทำตาม
เออ
ไปวันนี้เราไปทำดีเพื่อพ่อกัน
เพื่อพ่อ ประทับใจแน่บอกให้กับคันนี้เลอเข้าสู่กาลาดบรรเจิด
สิ่งที่ดูต้องรื้อออกจะต้องมีอะไรบ้างที่ต้องรื้อ
เครื่องล้อทุกอย่างที่เป็นส่วนหลังที่เป็นเกี่ยวกับเครื่องยนต์สันดาปภายในเอาให้หมด
เอาแต่โครงว่างั้นเถอะ
เอาแต่ช่วงหน้า
อ่าทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ต้องรื้อไอ้เจ้าเบิร์ดคันนี้นะคะ
งั้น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 
นี่ มาเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ารถไฟฟ้าคันแรกของพ่อเนี่ยจากเน่าๆเนี่ยมันจะวิ่งดีแค่ไหนหรือจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนเนี้ยพ่อกลับมาได้เซอร์ไพรส์แน่นอนไปติดตามกันว่าพี่ยิ้มเขาจะมีขั้นตอนการทำยังไงไปค่ะ
เรามาเริ่มถอดกันเลยดีกว่า
ไม่ต้องถอดชุดสี
<laughs> ถอดท่อกันเลยอันดับแรกเกะกะ
อันนี้นะท่อรถนะท่อแท้
เออท้อแท้เฮียท้อแท้น็อตท่อเฮียเบอร์สิบหกเบอร์สิบเจ็ดหน่วยบ้านี่น็อตท่อเลยนึกว่าน็อตล้อเฮียใหญ่ซะขนาดนี้
คืออะไร
ไม่ต้องไปสนใจรถ
ลูกอะไรวะเนี่ย
มึงจะถามทำไม
ใส่น็อตขนาดนี้เอาละ
ได้แล้วหนึ่งชิ้นเอ้ย
เอาละ ไป
เฮ้ยเบาหน่อยเว้ยเสียงดังว่ะ
พอเธอบังของหนูพังหมดแล้ว
พี่ยิ้มจะยกเครื่องลงครับตอนนี้ที่รื้อเนี่ยทุกคนสงสัยว่าทำทำไมดูไม่มีสาระเลย ใช่แล้วครับไม่มีหรอกไปรื้อกันให้หมดเลยครับ
แล้ว
สายไฟปะ
ฮะ รถเหลือแค่นี้เหรอ
ใช่แล้วครับคุณครู
เอาแค่เนี้ย
ใช่ครับ
ใช่
ถอดหมดเลย
อืม
เหลือเอาหมดเลย
ฮะ โอ้โห
เอ้ยอะ
หนักไหม
ตอนนี้เครื่องได้กระเด็นออกมาอยู่ตรงนี้แล้วตอนนี้กำลังจะถอดล้อหลังนะคะ
เจาะอันไหนก่อน กูเห็นตูดใช่ไหม
เพื่อที่จะใส่ชุดนี้เข้าไปให้เป็น อี วี ตัวกลับมาพ่อจะช็อกไหมเจอสภาพรถเขาเป็นเนี้ย
ฮะ
<laughs> แล้วมันจะกลับยังไงมันจะใส่กลับยังไงอะ
ไหน เอาไม่ไม่ได้ซื้อ
ยังไม่ได้บอกพ่อดีเรื่องของเรื่องอะ
ไม่ซื้อทำไมเราเอารถพ่อมาพัฒนา
แต่รถกู
แต่พ่อเขาใช้อยู่ไงพี่
ให้พ่อยืมไง
เอาเหรอ
แต่ถ้าอย่างนี้ต้องขายแล้ว
เออ
อ๋อ
ไม่รู้ไม่รู้
เมื่อกี้คุณไม่ติดต่อราคาก่อนหรือคุณลื้อแล้วผมขายห้าพันห้าเลย
พี่ พี่เคลียร์กับพ่อแล้วกันเห็นไหมนี่สวยยัง
มึงเอาอะไรมาพูดว่าสวย
สวยสวย
นี่
มึงมองยังไง
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวใส่ล้อนั้นเข้าไปในสวยแล้ว
มึงมองยังไงเนี่ย
ไม่ต้องถามหานะ
เยี่ยม โอ๊ย
กูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
เข้าบ้านกูทำไมเนี่ย ไอ้นี่เดี๋ยวกูเครื่องงูเล่กลับไปเลย
โคตรเลอะเทอะเลย
ผมบอกแล้วว่าสวยงามเป็นอย่างมาก
นี่คือภาพสวยงามของตัวใช่ป่ะ
ถูกต้อง
นี่อะ
เราเราแทรกแทรกธรรมะเข้าไปในคลิปไหมเผื่อคนดู
ยังไง
รู้ไหมว่าทำไมองคุลิมาลถึงไล่ฆ่าพระพุทธเจ้าไม่ได้พระพุทธเจ้าสำเร็จมรรคแปด
ใช่พระพุทธเจ้าเดินเร็วมาก
เพราะว่าความเร็วหนึ่งมรรคเนี่ยมีค่าเท่ากับประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรต่อนาทีแปดมรรคอะคิดดูแล้วกันละเร็วขนาดไหนอะ
เชื่อไหมว่าพระพุทธเจ้าแพ้สำราญ
ทำไม
ทำไม
สำราญโคตรมักอ่ะ
อ๋อ
โคตรมรรค
เป็นไงเป็นไง
นี่คิดสดคิดสดนี่มุกคิดสด
เป็นไง โอ้โห ขอทุกอย่างออกหมดแล้วครับเดี๋ยวมาใส่ไฟฟ้าเข้าไปดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะใช้เป็นคันเร่งเท้าหรือคันเร่งมือ
รู้อะไรป่ะครั้งหนึ่งในทุกๆคันเนี่ยมันจะเป็นเหมือนว่าเป็นเป็นเป็น
หลัว
เคยมีชีวิตชีวา
ของเล่นใหม่อ่ะ
ไล่เลี้ยวครับฮะมอเตอร์เอามาใส่มอไซค์กันดีฟ้านี่
อ้าวใส่
ใส่สิครับใส่ไม่ได้ต้องปาดหลังนี้ก่อนเพราะว่าอันนู้นเป็นซ็อกเก็ตสไลด์แฟตเข้าไปส่วนอันนี้
ต้องปาดให้ขาดเลยใช่ไหม
ถูกต้องมาต้องปาดเราถึงจะใส่ได้เอ้ารออะไรกันล่ะไปกันเลยสิวะหัน
ตัว เป็นยังไง
โคตรฟุกเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ดีสุดๆทุกอย่างมันเกิดมาเพื่อเขาเลยอ่ะ
มันพอดีพอเหมาะเลยเหรอ โอ้โห
เนี่ย ใส่ไฟก็ขี่ได้แล้วอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวเขาขอไปเอาคันเร่งเท้าก่อน
เอาเล่นเท้าแต่ไว้ที่มือ
คันเร่งเท้าแต่อะไรมือ
ไม่เอาไม่เอาที่มือไว้กลางอากาศ
เพื่ออะไร
ต่อไว้อย่างเงี้ย
เอาหัวโขกอ่ะ
เออหัวโขก
ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
เออเนี่ยดันเอา
เนี่ยอ๋อ
งั้นงั้นงั้น
นั่น
คนตรงนี้มันคนเสียสติหมดเลย
นั่นนั่นได้ไหมไม่เอา
ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่เหมาะใช่ไหม
ทำให้มันแบบว่าสบายดิ
อ๋อสบายใช่ไหม
สบายเหรอ
เออ
ถ้าสบายต้องคันเร่งมือ
อ๋อสบายก็คือบิดเหมือนเดิม
อืม
ถ้าสบายแล้วก็คันเร่งนี้
มือ
นี่อันนี้ อ่า
ว้าว
นี่
Oh my god Oh god
ไง รัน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 
พี่ปรับโหมดได้ด้วยอ่ะ
มีสามโหมดด้วยนะ
one two three อ่ะ one two three
มีสามโหมดมีสามโหมดนี่
ว้าว one two three
เย่ต่อสายไฟนี่ว่าเดี๋ยวผูกไว้แถวนี้ก่อน
ผูกเหมือนเดิมผูกเหมือนเดิม
เออนั่นแหละแถวนั้นแหละ
มันตามคอนเซ็ปต์เราอยู่แล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยวันดีเลยวะ หายละ งานดีขนาดนี้วิศวกรซื้อตัวกูอีกแล้ว
นั่นนะมันก็อย่างนั้น นั่นแหละโอ้ย
งุ้ยอะไรงุ้ยยังไงตัว
เด็กวิศวะอย่างเรามันต้องไอ้นี่แหละวะโธ่
เทปกาว
อาจารย์เด่นสอนมาว่า อย่าคิดเยอะ
ใช่นี่ดันเข้าไป
โธ่
ฮอมอเตอร์กูนี่ ใส่เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ไฟปั๊บตอนนี้เดี๋ยวเราเหลือสายสัญญาณแฮนด์เพียงเราต่อสายสุดท้ายนี่เข้าไป
เพียงเธอหลับตาฮะ
ระเบิด
ฉันจะตะกายหน้าเธอ
มีพิรุธนะครับเนี่ย
เฮ้
เอ
อ้าวติด
ย
้ยติดเฉย โอเค
เฮ้ยหมุนแล้วนี่
อุ้ย เอาเรื่องว่ะ
ว้า
เอาว่ะ
อ่ะตอนนี้คือขั้นตอนในการ
เก็บสาย เสร็จแล้วครับกับมอเตอร์ไซค์คริสตัล อี วี ไป test กันเลยนี่
ทรงมันกวนตีนยังวะตัว
ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพลาด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เบรกมีไหมเบรกอะ
มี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 เบรกมี
โอ้มัน กวนอะ
กดติดสัตว์
เนี่ยโค้งแบบนี้แหละไม่ต้องใส่โค้งกลับเอ้า
เออ เฮ้ยดัดคอหน่อยแล้วเพื่อนดัดคอหน่อย คอเบี้ยวว่ะ
เรียกว่าไงเพื่อน
เอ่อผีของนู้นมาเพื่อนระวังตีน
โอ้โห
ได้มาเพื่อน
อีกหน่อยอีกหน่อย โอ้โหตรงแล้วตรงแล้วตรงแล้ว
สุดยอดเพื่อนไปต่อเลยเพื่อน
เกินเกินเกินไปหน่อยวะ
บอกให้มึงตั้งสติ ให้มึงคิดดีๆก่อน
ไป
เกินไปหน่อยวะ
เอาถอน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 
โอ้โหตรงเป๊ะเลยเฮีย
ไปเพื่อนไปเพื่อน
สอนนี่สอนสอน
สอนสอนได้ไหมสอนได้ไหม
ดูดู
โอ้โห
ดู
สงสารล้
ไ
อ
ไป
ป
โอ้ยยางแบนเลยตัว โอ้ยสงยางแบนเลย
มันพุ่งมันพุ่งอ่ะมันพุ่งแบบนุ่มๆอ่ะ
จริงเหรอ
ตัวมาลองขี่ดิ
เพราะอะไรอ่ะ
มันด้วยสลีมันมันด้วยพื้นฐานที่เป็นมอเตอร์ไซค์อ่ะ
คือโครง เออโครงมันแข็งแรง
มันทำให้รู้สึกมันมาตรฐานแล้วมันมีโช้คไง
เหรอ
ตัวลองดิ
เอ้าได้
อ๋อ
เนี่ยอยู่กันได้ดูแน่นเลยใช่ปะ
เออแข็งแรงว่ะ
เออเยี่ยดีกว่าของเก่าอีก
เฮ้ย พอชอบแน่นอน
ดีกว่าของเก่าอีก
แรงด้วยตัว
ปิดเต็มเลยนะ
ใช่
เออแข็งแรงอ่ะ
โอ้เนี่ยความเร็วแค่นี้ก็เหลือใช้แล้ว
โอ้ยแรง
โอ้
ดูแข็งแรงกว่าพวกไออันอื่นอีก
เอออันนี้ใช้ได้
นิ่มนะแล้วนิ่มนะ
นิ่มปล่อยเลย
เอ้ย
เฮ้ยดีอ่ะดีเลย
ดีเลยเนี่ย
เอ้ยดีว่ะเฮ้ยตัว
เดี๋ยวให้พ่อมาลองขี่ดีเลยอ่ะ
โอ้มีเบรกด้วย
นี่ลองดิ
คือมันแข็งแรงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ชิบหายหมดแล้ว
เฮ้ยแรงว่ะ
พี่ชาติขี่ดูหน่อย
แรง
ขี่ดูเป็นไงทุกคนนั่น นั่นนั่นนอนด้วยเป็นไง เป็นไง เงียบกริบ
แล้วว่าพื้นฐานมันด้วยลูกปืนด้วยหลายๆอย่างมันคือมอเตอร์ไซค์ไง มันก็เลยแบบทำให้รู้สึกว่ามันวิ่งดีมันลื่นกว่า
วิ่งดีมันแน่นกว่า
นี่ <laughs> โคตรเหี้ย
เร็วนะ
เร็วนะ
เฮ้ยรถเดี๋ยวรถมา
ดูดิ
เฮ้ยโครงมันโครงมันแข็งแรง
เป็นไงพี่ คงมันแข็งแรง
โอ้มันขี่ดีเลย
สบายเลยอะ
เออ
ความเร็วประมาณสามสิบ
เอาไฟเป่าได้ไหม
อย่าเพิ่งเป่าเลย
เดี๋ยวตะคอกขึ้น
มึงเอาให้ตรงนี้ก่อนดิไอเวน
เดี๋ยวเรารอคุณบุญยังมาชื่นชมผลงานของเราดีกว่าครับกับทำดีเพื่อพ่อ พ่อ ยิ้มซ่อมรถให้แล้วพ่อ
เออ
อ้าว ทำไมทำไมมันบอกกันล่ะ
ถอดเครื่องทิ้งไปเลยพ่อ
อ้าว
ใส่มอเตอร์ไฟฟ้าเรียบร้อย
เครื่องไม่
ฮะ
พ่อไม่ต้องใช้แล้วน้ำมงน้ำมันอ่ะ
หรือเละเทะกันเลยพ่อ
บอกขนาดนี้เลยอ่ะ
พอใช้แค่นี้พอ
ฮะ
ใช้แค่นี้พอแล้ว
เนี่ยนะ
พอรับประกัน
อ่าลองขับไปลองขับไปดู
ทำไม
สะใจ
ประหยัดน้ำมันรักโลก
รักโลกยูโรไฟผ่านมาตรฐานแน่นอน
รักโลก ไอเสียไม่มีสักหยด
กพอกสนกกน
กลกลน
กยศอะไรผ่านหมดผ่านหมด
สป สปทกยสิบห้าผ่านหมด
ผ่านหมด
เหนื่อยใจมากเลยจริงๆวันๆเจออะไรไม่รู้นี่
มึงไม่ผ่านตำรวจ
เฮ้ยผ่าน
มึงผ่านหมดทุกอย่างแต่ไม่ผ่านตำรวจนะ
ลองขี่แล้วพ่อจะบอกว่าเฮ้ยนี่เหรอ
จะบอกว่าเดอะเบส
นี่นี่เหรอคริ สตัลลิสของฉัน
เอ๊ะ
เสียงอะไรวะ
อะไรวะอะไรหักวะ
อ่าเป็นไง ทุกคนดู คลาสสิกสุดๆ
นี่เป็นไงแรงด้วยแรงด้วยแรงด้วยเป็นไงบอกเลยว่าหมานี่เหลียวเอ๊ะเหมือนแบตจะหมดอ๋อยัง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 ไม่หมดง่ายหรอกแบตก้อนนี้ขี่ได้เป็นวัน
นี่แหละ นี่เขาเรียกว่าทำดีเพื่อพ่อ
เห็นไหมหน้านี่ยิ้มบานแฉ่งมาเลย
อ่า
เออเป็นไงพ่อ
เออเว้ย
ฮะผมเห็นพ่อผมเห็นพ่อจอดทิ้งไว้พักหนึ่งแล้วขี่จนพังใช่ไหมเครื่องอ่ะ
นิ่มเลย อ่ะ
ไม่ต้องเมื่อยสตาร์ท
นี่ ไม่ต้องเบิ้ล
เลย
ไปได้เลย
ตื่นเช้ามาเนี่ยแอบแม่ไปเที่ยวหมอ
เนี่ยนะ
ไม่มีใครรู้
นวดนี่
เออ
อ๋อ
เงียบ
มันจะ โคตรพ่อโคตรแม่มึง
แล้วเบาหยงให้พอดูถ้าได้ของรถป๊อปมาสบายเลย
โอ้ย
เครื่องหายไปต้องมียี่สิบกิโลเนาะ
ไอ รู้แล้วเออ แต่ไอเครื่องตัวนี้พอจะกระทืบทิ้งแม่งเลย
เออ
โอ้โหไม่ต้องกระทืบแล้วอันนี้ไม่ต้องกระทืบแล้ว
ก็พ่อขี่ เออ
เออแจ๋วว่ะแรง
นี่
เนี่ยพ่อไปบ้านตานาสองพระ
ด้วย
เออถึงนาไปเล่นไป
เออ ได้
แล้ว
แจ๋ว
เออ
พ่อแล้วมัน
แจ๋วแจ๋วแล้วมันนิ่มดีด้วย
ขี่ดี นิ่มใช่ไหม
เออ
ไม่ขี่ดีกว่าอีกคันไฟฟ้า
ใช่ มันเป็นในโครงมันมาตรฐาน
มัน มันเป็นโช้คจริง
ใช่ใช่ใช่
มันมัน safe มันมีน้ำมันเนี่ย
อืม นิ่มมันนิ่ม
เออ
นี่ขนาดโช้คเสียนะยังดีเลย
สบาย เออเห็นไหม
แจ๋ว
เอาพ่อชอบเฉย
พ่อชอบเฉย
โอเคไป
เจอใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้พ่อชอบเฉย <laughs> บอกแล้วว่าทำดีเพื่อพ่อ
ดีดีดี
<laughs> แล้วซ้อนสองอ่ะโคตรไปฉิวอ่ะเออไปกับพี่น้องอ่ะอ่ะลากันเพียงนี้นะครับใครมีมอเตอร์เก่าๆแบบนี้อยากจะขายให้เราถูกๆคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราไปรับให้ถึงบ้านเลยเจอกันใหม่
เหรอ
อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ